สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระราชหฤทัยการศึกษาทุกระดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับประถมศึกษา ทรงให้ความสำคัญแก่การศึกษาของเด็กและเยาวชน ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ทรงปรารถนาให้เด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของชาติ ได้รับการพัฒนาศักยภาพ ด้วยกระบวนการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ ให้เกิดความรู้ความคิดอย่างมีเหตุผล มีการประพฤติและปฏิบัติตนอยู่ในแนวทางศีลธรรมและวัฒนธรรม เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัว การศึกษาที่เน้นการใช้ฝีมือปฏิบัติงานและประดิษฐ์สิ่งต่างๆ เพื่อเป็นรากฐานของการประกอบสัมมาอาชีพ และการพัฒนาร่างกาย สติปัญญา และอารมณ์อย่างสมดุล ให้เป็นผู้มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและทางจิตใจ กับให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ทรงพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เช่นในเขตพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงเรียนและสถานศึกษา ทั้งในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และทรงรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไว้ในพระราชูปถัมภ์ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน ในพื้นที่ภาคใต้ ด้วยพระอัจฉริยภาพ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำโครงการแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งใช้ได้ผลดีในโรงเรียนเขตพื้นที่ภาคเหนือ มาเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทรงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมอาชีพที่จำเป็นแก่นักเรียน และการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยประจักษ์ในพระปรีชาสามารถ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาศึกษาศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการประถมศึกษา แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณในวงวิชาการ และเพื่อเป็นเกียรติและสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สืบไป